ทุกคนรู้ไหมครับว่าเราสามารถโซโล่เจ้าบอสโบลี่ได้เพียงแค่สอง skill เท่านั้นก่อนที่เข้าไปดูคลิปนี้ครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับทุกคนว่าเราจะใช้ skill อะไรบ้างนะในการลงบอสโบลี่นะครับผมของที่เราจะใช้ในการโจมตีนะครับทุกคนมีหลักๆอยู่ประมาณ สี่ อย่างนะครับผมอย่างแรกครับทุกคนนั่นก็คือซูเปอร์ไซย่า legendary ในตำนานครับลดเสียงก่อนนี่ต้องมีนะครับผมถ้า Mastery ถึง Full Power มันจะเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมพามาดูนะ Mastery Full Power ครับทุกคนมันจะบวก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับ status ทุกอย่างนะตอนนี้ status ผมจะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับผมบวกมา หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับผม Power ออกก็จะอยู่ที่ หกแสนหกหมื่น นะทุกคน อย่างที่สองครับทุกคนนั่นก็คือเจ้าไคโอเคนนะครับผมเจ้าไคโอเคนครับทุกคนมันจะคูณสองทุก status ของเรานะครับผมแต่ก็แลกด้วยเลือดจะหายไป หนึ่ง เอช พี ทุกวินาทีนะครับผมนี่มาดูในที่ stat นะครับผมจะเพิ่มมาเป็น สามหมื่น สองหมื่น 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 นะครับผมเพิ่มขึ้นมาเป็นเท่าตัวเลยนะครับผมสำหรับ status นะอย่างต่อมาครับทุกคนนั่นก็คือ skill นะครับผม skill ที่เราพูดไปเอ่อตอนต้นคลิปนั่นแหละว่าหลักๆจะใช้อยู่สองอย่างนะครับผม skill แรกครับทุกคนเจ้าตัวนี้สามารถหาซื้อได้จากเกาะแรกนะครับผม skill ต่อมาครับทุกคนก็จะเป็นเจ้า Force Shield ตัวนี้นะครับผมสามารถซื้อได้จาก Power Tower นะครับผมก็จะมีหลักๆอยู่สี่อย่างนะทุกคนถ้ามีเจ้าตัวนี้จะดีมากเลยทุกคน ถ้าเพิ่มเจ้าตัวนี้ไปก็จะเป็นเอ่อห้าอย่างเลยใช่ไหมเดี๋ยวผมขอหาก่อน นี่ทุกคน เจ้าตัวนี้นะครับผมผมตีเอ่อไปหลายตัวมากเลยนะ มันไม่ drop นะครับผมเหมือนตัวนี้มันจะเป็นการ boost damage มั้งทุกคนถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับผมเอามาใช้แทนก่อไคโอเคนปะน่าจะใช่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มาทุกคนเดี๋ยวเราหาที่เล่นก่อนนะครับผมรอมันใช้ skill โอเคใช้ skill อย่างนี้แปลงร่างไคโอเคนครับ แล้วก็บินล็อกศัตรู skill หนึ่งวิ่งเข้าไปตีแค่นี้ครับทุกคนแล้วก็กดกันครับเราต้องกดกัน skill เมื่อกี้ให้ได้นะทุกคนถ้ากดกันไม่ได้ผมบอกเลยว่ายาวนะครับผมหรือจะใช้เป็น skill อื่นเข้ามาช่วยตีก็ได้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะใช้อยู่สอง skill นะครับผมมันจะได้ไม่เปลือง mana มากนะทุกคนโอ้ยมันใช้ skill หลอกว่ะเมื่อกี้ ผมนึกว่ามันใช้ skill จริง เมื่อกี้ถ้ามันใช้ skill จริงๆเราสามารถกด skill สองกันได้นะครับผมจนกว่า อ๋อมันจะเป็น pattern ใหม่นะครับทุกคนนี่ แบบนี้เลยกด skill หนึ่งไม่ติดอืม เซิร์ฟค่อนข้างที่ยาซอกแซกโอ้โห เซิร์ฟ lag มากทุกคน นี่ขนาดอยู่คนเดียวนะครับผม ไม่เป็นไร ตายไม่เป็นไรนะครับผม ก็เกิดมาเหมือนเดิมครับทุกคน หาที่เล่นอย่าเพิ่งเปิดใช้ไคโอเคนนะครับผม นี่รอจังหวะมันใช้สกง skill ก่อน โอเค ใช้ skill ไปตีครับ ทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆนะครับทุกคน แบบนี้ก็ค่อยออกมาก็ได้ ตีไปก่อนค่อยออกทีหลัง ก็ได้เหมือนกันนะทุกคน แล้วแต่จังหวะของเราเลย จริงๆผมอยากใช้ skill สาม skill สี่มากเลยอะทุกคน ถ้าผมใช้ skill สาม skill สี่ได้นี่น่าจะจบไวกว่านี้นะครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ยเชี่ย skill delay เอาจริงๆ ถ้าให้แนะนำก็ซื้อโกคู game pass มาทุกคน มันจะได้โซโล่ง่ายกว่านี้นะครับผม โอ้ยกดกันไม่ได้ครับ โอเค ชีวิตที่สองเราจะเสียไปแล้ว เราต้องเอาเลือดให้มันให้ได้เยอะที่สุดนะทุกคน เดี๋ยวผมจะพยายามทำให้เลือดมันเหลือประมาณ แปดแสนนะครับทุกคน หกแปดแสนนี่แหละ อืม ถ้าทำให้เหลือ แปดแสนได้เราจะ easy มากเลยนะครับผม โอเค โห โดน skill นี้เข้าไป คือพลัง ไอ้นี่เราหมดง่ายมากทุกคน ไอ้ค่า dodge เราเนี่ย โอเค กด skill stun ให้ได้เยอะที่สุดครับทุกคน ยิ่งเราใช้ skill stun เยอะที่สุดเท่าไหร่เราจะมีโอกาสที่จะชนะนะครับผม โอ้ทุกคนเซิร์ฟ lag มากนะครับผม คือ skill แบบ skill มันไม่โผล่ลงมาเลยอ่ะอ๋อโอเค โอเค แบบนี้เราชนะแล้วครับ เพราะว่าเลือดมันเหลือประมาณ หกแสนนะ แล้วเรายังเหลืออีกหนึ่งชีวิตนะครับผม โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเค ไม่เป็นไรครับ แค่นี้เราชนะแล้ว ฟืบ หลบมา ล็อกเป้า skill หนึ่ง นี่ เราค่อนข้างที่จะตีแรงสุดๆนะครับผม โอเค ประมาณแสนหนึ่ง easy ไหม เรียบร้อยครับ เสร็จสิ้นแล้วนะทุกคน ซึ่งเซตนี้ไม่สามารถเอาไปตีโบลี่ซีได้นะทุกคน ผมบอกเลย แค่โบลี่ร่างธรรมดาก็แย่แล้วนะครับผมชีวิตแทบจะหมดนะทุกคน คือไคโอเคนเนี่ยมันไม่เหมาะจริงๆนะครับผมสำหรับการไปตีบอสที่มันเก่งกว่าเราหลายเท่านะ ซึ่งบอสสองตัวนี้ก็สู้ไม่ไหวแน่นอนครับ รีไปเลยโอเคครับทุกคนนี่ก็คือทั้งหมดของการโซโล่เจ้าโบลี่นะครับทุกคนจะมีหลักๆอยู่สอง skill อย่างที่พูดไปเลยนะทุกคนก็ทำ mastery ของ Super Saiyan Legendary ให้มันตันนะทุกคนถ้าอ๋อ mastery ตรงนี้ไม่เต็มนะครับผมค่อนข้างที่จะโซโล่ได้ยากนะครับผมแต่ถ้าเรามี game pass ของโกคูแบ็กที่ผมทำคลิปไป แล้วไปเล่นกับเพื่อนอีกสักคนไป skill ให้เพื่อนตีให้มันก็จะง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับผมคลิปนี้ก็คงประมาณแค่นี้เนาะทุกคนอยากให้ทำคลิปอะไรก็เม้นไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผมคลิปนี้ก็คงประมาณนี้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับเจอกันครับบ๊ายบาย